สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันสุดท้ายของการประชุมขอบ สามสิบ นะครับ ที่บราซิล ผมได้ข่าวนี้มานะครับ เลยตั้งชื่อเรื่องว่าเมื่อนักคณิตศาสตร์พูดเรื่องโลกร้อน นะครับ นักคณิตศาสตร์ท่านนี้ก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ นะครับ ประวัติของท่านก็คือ นะเกิดที่เมือง ชิคาโกอเมริกานะครับ เป็นเชื้อสายอิตาลีสปงสเปนเนี่ยนะ และจบการศึกษาคณิตศาสตร์ ปริญญาตรีด้านคณิตศาสตร์นะครับ อายุท่านก็ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ อ่านักคณิตศาสตร์ ซึ่งผมเองก็เป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ เวลาเวลาคิดนี่จะคิดเป็นระบบ แล้วก็จะมีตัวเลข แล้วก็ท่านสื่อสารได้ดีมากนะครับ ท่านบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังเกิดขึ้น เร็วกว่าเจตจำนง ทางการเมือง นะครับ การเปลี่ยนแปลงของโลกร้อนเนี่ยนะครับ ที่มันผันผวนที่มัน ร้อนขึ้นภัยพิบัติเพิ่มขึ้นเนี่ย มันขึ้นเร็วกว่าเจตจำนงทางการเมือง นะครับ คือความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันช้า นะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่า นะครับ ข้อมูลของท่านก็คือว่าหนึ่งในสามของประชากรโลกเนี่ยนะครับ อาศัย อยู่ในเขตเปราะบางอย่างยิ่ง นะครับ หนึ่งในสามของประชากรโลกกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความเปราะบางอย่างยิ่งจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เนี่ยครับ นักคณิตศาสตร์ก็ก็จะพูดกันอย่างนี้แหละครับ ลึกซึ้งนะครับ <laughs> ทางนี้เราจะแก้ปัญหาโลกร้อนได้เราต้อง ทำให้เร็วกว่าที่มันเป็น ที่มันกำลังเกิดขึ้น นะครับ เป็นวิชา อัตราการเปลี่ยนแปลงเลยละเป็นแคลคูลัสเลยนะครับ เอาละครับ แค่นี้ครับ